ามเกี่ยวกับความเครียดมีอยู่5ข้อนะครับ ถ้าไม่มีนะครับเท่ากับให้0นะครับถ้ามีบางครั้งก็1คะแนนถ้ามีบ่อยครั้งก็2คะแนนถ้ามีทุกวันเนี่ยก็ให้3คะแนนเพื่อเขาจะประเมินนะครับ ว่าเขามี ความเครียดเป็นขนาดไหนนะครับคันเขาถาม5ข้อคันข้อละ3คะแนนกับคะแนน15คะแนนคันยิงคะแนนสูงแสดงว่ามีความเครียดสูงนะครับเขาก็จะได้ดูแลคำถามที่1นะครับเกี่ยวกับความเครียดก็คือมีปัญหาเรื่องการนอนไหมนะครับอาจจะนอนมากไปหรือไม่นอนไม่หลับเลยเขาลองถาม ถ้าเขาบอกว่าก็ มีบางครั้งนะครับก็ให้1คะแนนนะครับถ้าเขาบอกว่าโอ๊ยนอนไม่ได้เลยทุกวันเนี่ยอันนี้ก็แสดงว่าเครียดเยอะครับก็ให้3คะแนนนะครับ คำถามที่2ก็คือมีสมาธิจดจ่อในการทำงานไหมหรือฟังนะครับ บางคนบ่มีสมาธิก็มีความเครียดนะครับบ่ว่าตั้งใจเรียนหรือว่าทำงานเฮ็ดจักหน่อยก็ สมาธิหลุดแล้วครับ อันที่3ก็คืออารมณ์หงุดหงิดนะครับกระวนกระวายว้าวุ่นใจหรือไม่นะครับ ก็ถามเขานะครับ ถ้าเขามีอารมณ์หงุดหงิด บ่อยครั้งนะครับหรือทุกวันหรือนานๆครั้งเขาก็ให้เป็นคะแนนนะครับ อันที่4ปัญหาก็คือรู้สึกเบื่อหรือเซ็งไหมนะครับข้อที่5นะครับ มีความรู้สึกยังไงที่ออกไปพบปะผู้คนนะครับบางคนเขาก็คันเครียดหลายเขาก็ไม่อยากไปเจอผู้คนนะครับ ก็ล่ามีความเครียดเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอย่างก็ตามนะครับ ถ้ามีความเครียดทุกวันก็3คะแนนอันนี้ก็เป็นการประเมินความเครียดนะครับในการประเมินสุขภาพจิตอันที่2เขากับประเมินภาวะ ซึมเศร้านะครับ ถ้าเป็นภาวะซึมเศร้าเนี่ยเขาถามแค่2คำถาม แต่ถ้าจะประเมินโรคซึมเศร้าเนี่ยจะต้องถาม9คำถามเขาเรียกว่า 9Q นะครับ ถ้าเป็นภาวะซึมเศร้าเขาก็ถามว่าใน2อาทิตย์ที่ผ่านมาข้อที่1รู้สึกหดหู่รู้สึกท้อแท้สิ้นหวังหรือไม่ ข้อที่2รู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งทำอะไรไม่เพลิดเพลินหรือไม่นะครับ อันนี้ถาม2คำถามนะครับถ้าเขาบอกว่ามีอาจจะมีบ่อยหรือนานๆมีเขาก็ให้ คะแนนเบิ่งว่าเขามีไหมคันเขาเริ่มมีภาวะซึมเศร้าเขาก็ไปประเมินดูว่า เป็นโรคซึมเศร้าหรือยังนะครับถ้าโรคซึมเศร้านอกจากเขาที่ถาม2คำถามนั้นแล้วเขาก็ถามเพิ่มอีก7คำถามครับ7คำถามที่ถามเพิ่มก็คือ1ไม่สนใจอยากทำอะไรเลย เขาก็ถามนี่แหละสนใจไหมบางทีเขาก็บอกว่าไม่สนใจบ่อยากเห็นอย่างเลย อันที่2มีปัญหาเรื่องการนอนไหมนะครับนั่นเหมือนความเครียดเลยอาจจะนอนไม่ได้หรือนอนมากเกินไปคำถามที่3ก็คือรู้สึกท้อแท้ไม่สบายใจไหม คำถามที่4ก็คือเหนื่อยง่ายไม่ค่อยมีแรงไหมนะครับเขาบอกว่าโอ๊ยเมื่อยบ่มีเหือมีแห้งไม่อยากทำอะไรเลยนะครับเขาจะได้คะแนนไปอันที่5ก็คือมีปัญหาเรื่องการกินไหม อาจจะกินมากหรือไม่กินเลยนะครับหรือเบื่อเลยนะครับคำถามที่6ก็คือรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีไหมเป็นคนผิดไหม เป็นคนทำให้ครอบครัวผิดหวังไหมนะครับติ๊กตัวนี้นะครับแล้วก็อันที่7ก็คือสมาธิจดจ่อในการทำงานหรือฟังเพลงหรือดูทีวีไหมนะครับอันนี้ก็มารวบรวมกันมันมีหลายข้อแสดงว่าเขาก็มีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าซึ่ง กลุ่มนี้จะต้องปรึกษาจิตแพทย์นะครับเพื่อเขาจะได้ทำการจิตบำบัดนะครับรักษาทางจิตหรือจัดยานะครับ ต้านโรคซึมเศร้ามาให้นะครับ ที่นี่นอกจากเขาจะประเมินเรื่องความเครียดเรื่องซึมเศร้าแล้วเขาก็มาดูดัชนีวัดความสุขนะครับถ้าเรา มีผู้สูงอายุที่มีความสุขนะครับมาอยู่ในสถานดูแลผู้สูงอายุนะครับผู้ดูแลก็จะมีความสุขด้วยไม่เครียดนะครับ การประเมินดัชนีความสุขของประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกว่า TMHI Thai Mental Health Indicator นะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่15ข้อนะครับที่เขาจะมาชี้วัดแล้วก็ ให้เป็นคะแนนนะครับ คันมีคะแนนสูงเกิน33คะแนนก็แสดงว่าถือว่าดีเพิ่นเถาะ ถ้าคะแนนอยู่ระหว่าง27ถึง32ก็ถือว่ามีความสุขทั่วๆไปเหมือนคนธรรมดาทั่วๆไปนะครับแต่ถ้าต่ำกว่า26นี่ ถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยแสดงว่าเขาอาจจะบ่ค่อยมีความสุขหรือความพอใจในตัวเองนะครับ ที่นี่เวลาเขาถามเขาก็ถามเกี่ยวกับความรู้สึกและความพอใจนะครับคำถามก็จะแบ่งออกเป็นถามทั้งด้านบวกและด้านลบนะครับ15ข้อนี่สิถามด้านบวก12ข้อถามคำถามด้านลบ3ข้อครับ ด้านลบเขาก็จะถามว่า1เบื่อหน่ายท้อแท้ใจไหมนะครับ2รู้สึกผิดหวังในตัวเองไหม3ชีวิตเรามีแต่ความทุกข์ไหมใช่หรือไม่เราก็ถามนี่แหละเราก็ติ๊กให้คะแนนนะครับ อันนี้คำถามด้านลบส่วนคำถามด้านบวกทีนี้ เขาก็มาถามว่า1พอใจในชีวิตหรือไม่บางคนเขาก็พอใจเพราะนั้นความสุขถึงอยู่ที่ใจไงแต่ว่าบางคนเขาก็ไม่พอใจบ่พอใจเห็นไหมครับ คำถามที่2ก็คือรู้สึกสบายใจหรือไม่ คำถามที่3ก็คือ ถ้าเจอปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ทำใจยอมรับได้หรือไม่ เขาก็ต้องถามบางคนเขาก็รับได้บางคนเขาก็รับบ่ได้นะครับผู้ที่เขามีความสุขเขาก็รู้จักปล่อยว่างเขาก็ จำเป็นละรับได้ถ้าแก้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับยอมรับปัญหานะครับ คำถามที่ 4 ก็คือ ถ้ามีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นมั่นใจไหมว่าจะควบคุมอารมณ์ได้เขาก็ถามนะครับ ถ้ามีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นกับตัวเขานะครับ อาจจะเป็นญาติเสียชีวิตคนรักเสียชีวิต หรือว่ามีเหตุการณ์สูญเสียอย่างรุนแรงนะครับ ถ้าเขามั่นใจว่าควบคุมอารมณ์ได้เขาแสดงว่าเขาเป็นคนที่มั่นคงพอสมควรนะครับ คำถามที่ 5 ก็คือ มั่นใจไหมว่า ถ้ามีเหตุการณ์ร้ายแรง เราสามารถพร้อมที่จะเผชิญ นะครับต่างจากเมื่อกี้นี้เมื่อกี้ควบคุมอารมณ์ อันนี้พร้อมไหมถ้ามีเหตุการณ์ร้ายแรง ถ้าเขาบอกว่าพร้อมก็โอเคนะครับ คำถามที่ 6 ในด้านบวกก็คือ เมื่อเห็นผู้อื่นมีทุกข์ท่านเห็นใจหรือไม่ รู้สึกสงสารเขาไหมนะครับบางคนก็บอกว่าสงสารโมเมนทุกข์กระสร้างนะครับ อันนี้เราก็จะได้มาให้คะแนนได้นะครับ คำถามที่ 7 ก็คือ รู้สึกมีความสุขหรือไม่ เมื่อได้ช่วยเหลือผู้อื่นที่เขามีทุกข์หรือเขามีปัญหานะครับ ถ้าเขามีความสุขเขาก็ชอบเป็นจิตอาสาเห็นไหมครับ ทำกุศลทำงานช่วยเหลือคนอื่น โดยไม่ได้คิดถึงค่าตอบแทนนะครับ คำถามที่ 8 ก็คือ อยากจะช่วยเหลือคนอื่นไหม ถ้าผู้อื่น มีทุกข์แล้วก็ตัวเองมีโอกาสที่จะช่วยเหลือ คำถามที่ 9 ก็คือรู้สึกภูมิใจในตัวเองหรือไม่นะครับ ผู้สูงอายุบางคนเขาก็ภูมิใจในตัวเองนะครับ ผู้สูงอายุบางคนเขาก็ไม่ภูมิใจนะครับ คำถามที่ 10 ก็คือ รู้สึกมั่นคงปลอดภัยไหมเมื่ออยู่ในครอบครัวตัวเองนะครับ ถ้าเขารู้สึก มั่นคงปลอดภัยแสดงว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะดีรักใคร่ผูกพันกันดีนะครับ